การทดลองที่ สาม เรื่อง การทดลองหาความหนาแน่นของน้ำมัน วิชาฟิสิกส์เจ็ด รหัสวิชาวสามศูนย์สองศูนย์เจ็ด เสนอครูพิมพ์ณรดา จินดาธรานันท์ หลักการทางฟิสิกส์จากสูตร พี เอ เท่ากับ พี บี พี เอ บวก พี เอ จี เท่ากับ พี เอ บวก พี บี จี โร เอ จี เอช เอ เท่ากับโร บี จี เอช บี โร เอ เท่ากับโร บี เอช บี ส่วน เอช เอ วัตถุประสงค์ เพื่อต้องการหาความหนาแน่นของน้ำมัน ตัวแปร ตัวแปรต้น น้ำแดงและน้ำมัน ตัวแปรตามความหนาแน่นของน้ำมัน ตัวแปรควบคุมความดันบรรยากาศ
สวัสดีค่ะ และนี่คือการทดลองที่ สาม ของเรานะคะ นั่นคือการหาความหนาแน่นของน้ำมันค่ะ อุปกรณ์นะคะ อย่างแรกแมนอมิเตอร์แบบแมนอมิเตอร์อย่างง่ายนะคะ สองขาตั้ง สามสายยาง และ สี่ น้ำที่มี ปริมาตรน้ำและความหนาแน่นต่างกันนะคะ
วิธีการทดลองนำสายยางไปติดกับแบบจำลองแมนอมิเตอร์อย่างง่าย
อันดับแรกนะคะ เราจะเทน้ำลงในแมนอมิเตอร์อย่างง่ายค่ะ
เมื่อเทน้ำแดงและวัดความสูงของน้ำแล้ว จากนั้นเราจะใส่น้ำมันลงไปค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะเติมน้ำมันเพื่อดู ปริมาตรของน้ำมันนะคะ ว้าว สวยงามนะคะ นะคะเราจะวัดค่า เอช เอ แล้วก็ เอช บี เพื่อหา โร A ค่ะ โร A ก็คือน้ำมันนะคะ เราจะวัดค่า ต่อมานะคะเราจะวัดค่า เอช เอ แล้วก็ เอช บี ค่ะ จะวัดค่า เอช บี ก่อนนะคะ ค่า เอช บี มี ความสูงเป็น หกจุดห้า และ H และ เอช เอ นะคะมีความสูงเป็น แปด ค่ะ
ตารางบันทึกผลการทดลองจะได้ว่าโร เอ เท่ากับ สิบกำลังสาม กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คูณ ศูนย์จุดศูนย์หกห้า เมตร ส่วน ศูนย์จุดศูนย์แปด เมตร เท่ากับ แปดจุดหนึ่งสองห้า คูณ สิบกำลังสาม กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เท่ากับ แปดจุดหนึ่ง คูณ สิบกำลังสาม กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ อภิปรายและสรุปผลการทดลอง จากการทดลองการวัดความดันของของไหล โดยการเติมน้ำแดงไปในสายยาง เราปิดปากปลายอีกข้างหนึ่งไว้ จากนั้นเติมน้ำมันใส่ลงไป จะเห็นได้ว่าน้ำมันกับน้ำแดงแยกชั้นกัน เมื่อหาความแตกต่างของน้ำมันกับน้ำแดงได้ ก็จะสามารถหาความดันของของไหลได้ และน้ำมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำค่ะ